ที่ได้นะฮะจะอยู่แถวบริเวณฟิโบ หนึ่งหกหนึ่งจุดแปด นะฮะอยู่แถวบริเวณ สามพันสี่ร้อย เหรียญต่อทรอยออนถึง สามพันห้าร้อย เหรียญต่อทรอยออนทองไทยนั้นอาจจะแตะบาทละ ห้าหมื่นหกพัน ห้าหมื่นเจ็ดพัน บาทกันเลยทีเดียวนะ ครับสิ่งที่เจอกับเทพพยากรณ์ประจำวันพฤหัสที่สามเดือนเมษายนนะครับเมื่อคืนนี้นะได้เกิดเหตุการณ์สำคัญนะครับคุณโดนัลด์ทรัมป์นะฮะได้ประกาศขึ้นอัตราภาษีนำเข้าจากต่างประเทศนะครับ การนำเข้าสินค้าจากต่างประเทศคุณโดนัลด์ทรัมป์นั้นจะตั้งกำแพงภาษีค่อนข้างที่จะเยอะฮะทำให้ตลาดหุ้นทั่วโลกนะฮะค่อนข้างที่จะปั่นป่วนครับและทองคำนั้นก็ได้พุ่งสูงขึ้นบริเวณ สามพันหนึ่งร้อยหกสิบ เหรียญต่อทรอยออนโดยประมาณนะฮะและเมื่อเช้านี้ได้แรงเทขายลงมาตอนนี้เป็นเวลาประมาณบ่ายสองโมงกว่าๆแล้วฮะทองคำนั้นได้ลงถึงบริเวณ สามพันหนึ่งร้อยยี่สิบสอง เหรียญต่อทรอยออนนะครับ มองว่าทองคำนั้นจะสามารถลงแบบยาวๆได้ไหมหรือว่าการลงครั้งนี้เป็นการปรับฐานเพื่อขึ้นต่อนะฮะคลิปนี้เนี่ยทางทีมเราฮะจัดตามคำเรียกร้องครับว่าทางทีมเรานั้นจะบอกเกี่ยวกับการนับคลื่น Elliott Wave เลยครับว่าทองคำตอนนี้นั้นอยู่ในสถานะคลื่นไหนครับและทองคำนั้นในรายใหญ่รายเดือนนั้นจะสามารถมีเป้าจบคลื่นห้าได้ที่เท่าไหร่คลิปนี้สำคัญมากๆต้องไปดูกันครับ นี่เลยครับตอนนี้ฮะเราอยู่กราฟทองคำในกราฟรายมันหรือกราฟรายเดือนฮะตามคำเรียกร้องเลยฮะทางทีมเรานั้นนะครับได้ทำคลื่น Elliott Wave นะฮะซึ่งตอนนี้นั้นอยู่ในคลื่นที่ห้าของห้าใหญ่นะฮะคลื่นย่อยห้าของห้าใหญ่ในรายเดือนนั่นเองครับประจวบเหมาะกับสถานการณ์ทั่วโลกฮะปัจจุบันนี้นะว่าตอนนี้นั้นอเมริกานั้นจะสำรวจที่ฟอร์ดนอกว่าทองคำยังมีอยู่ไหมนะฮะและการปรับขึ้นภาษีของคุณทรัมป์เนี่ยก็เป็นที่กังวลของคุณทั่วโลกนะฮะดังนั้นทองเนี่ยเป็นทรัพย์สินปลอดภัยเหมาะประจวบเหมาะกับคลื่นห้าของทางทีมเราพอดีเป๊ะๆเลยนะครับ และนี่ฮะเป็นภาพอธิบายภาพใหญ่ๆของการนับคลื่นเวฟในรายเดือนเลยฮะเห็นไหมครับว่าตามเส้นสีฟ้าแนวนี้เนี่ยหมายเลขหนึ่งหมายเลขสองและหมายเลขสามหมายเลขสี่นี้เป็นที่ผ่านมานะฮะ ตอนนั้นเนี่ยทองคำนั้นได้ทำเป็นคลื่นสามใหญ่นะฮะ ทั้งหมดนะฮะตอนนี้เนี่ยเราอยู่ในคลื่นย่อย นะครับ ของคลื่นสามใหญ่นะครับก็คือหมายเลขหนึ่งนี่เป็นหมายคลื่นหมายเลขหนึ่งฮะเป็นแกนหมายเลขหนึ่งนะฮะแล้วก็สองตามนี้ฮะ เดี๋ยวขอทำวงกลมให้ดูกันนะครับ นี่ฮะนี่คลื่นหมายเลขหนึ่งนะฮะและนี่หมายเลขสองนะครับและนี่คลื่นหมายเลขสามนะครับและเมื่อโควิดนะฮะเป็นคลื่นหมายเลขสี่นะฮะ ขอย้ำว่าเป็นคลื่นหมายเลขสี่นะฮะคลื่นใหญ่หมายเลขสี่นะฮะและตอนนี้นั้นทองคำนะฮะได้ทำคลื่นห้าใหญ่นะครับ เมื่อถ้าเกิดนับคลื่นกันดีๆนะฮะเมื่อวันที่เท่าไหร่ฮะวันที่ ยี่สิบสองฮะสองพันที่ผ่านมาตั้งแต่ช่วงโควิดนะฮะสองพันยี่สิบสองนะฮะทองคำนั้นได้ทำคลื่นหนึ่งในคลื่นย่อยของคลื่นห้าใหญ่นะฮะตามนี้เลยฮะตามวงกลมสีสีชมพูแล้วกันนะฮะนี่ฮะคลื่น คลื่นหนึ่งตามนี้นะฮะและคลื่นสองนะครับ คลื่นสามและมาจบคลื่นสี่แล้วนะฮะและตอนนี้นั้นกำลังอยู่ในคลื่นห้าใหญ่นะฮะเป้าในการวัดคลื่นนะฮะก็จะวัดแถวหัวคลื่นสามนะฮะเป็นหนึ่งร้อยนะฮะและปลายคลื่นสองย่อยนะฮะเป็นศูนย์นะฮะเป้าที่ได้นะฮะจะอยู่แถวบริเวณฟิโบ หนึ่งหกหนึ่งจุดแปด นะฮะจะอยู่แถวบริเวณ สามพันสี่ร้อย เหรียญต่อทรอยออนถึง สามพันห้าร้อย เหรียญต่อทรอยออนโดยประมาณนะฮะคาดว่าทองคำรายมันนั้นน่าจบคลื่นห้าเนี่ยที่แถวบริเวณ สามพันสี่ร้อย เหรียญถึง สามพันห้าร้อย เหรียญต่อทรอยออนคาดว่าอีกประมาณสองเดือนนะฮะทองไทยนั้นอาจจะแตะบาทละ ห้าหมื่นหกพัน ห้าหมื่นเจ็ดพัน บาทกันเลยทีเดียวนะต้องดูค่าเงินบาทด้วยนะฮะต้องดูค่าเงินบาทด้วยนะฮะและตอนนี้นั้นดูเหมือนว่าค่าบาทค่อนข้างที่จะอ่อนนะฮะเมื่อเช้าเปิดตลาดมาเนี่ยค่าเงินบาทอ่อนมากๆเลยฮะทำให้ทองไทยนั้นแตะสูงสุดที่บริเวณนะฮะออนไลน์นะฮะ ห้าหมื่นหนึ่งพันสองร้อย บาทโดยประมาณนะครับและนี่คือภาพใหญ่ๆของภาพราย เดือนฮะหรือภาพรายมันว่าทองคำนั้นยังเป็นขาขึ้นอยู่ล้านเปอร์เซ็นต์นะฮะเป้าถัดไปจะอยู่ที่บริเวณ สามพันสี่ร้อย เหรียญต่อทรอยออนถึง สามพันห้าร้อย เหรียญต่อทรอยออนแนวนี้เลยครับ และตอนนี้ครับเราครับทำในกราฟรายสัปดาห์เนี่ยภาพนี้เนี่ยค่อนข้างจะสวยงามเหลือเกินครับ ทางทีมเราจะทำให้เห็นว่านะฮะทองคำนั้นได้ขึ้นชนแถวบริเวณเส้นสีฟ้าพอดีเป๊ะๆเลยฮะอยู่แถวบริเวณ สามพันหนึ่งร้อยหกสิบ เหรียญต่อทรอยออนเป็นที่เรียบร้อยแล้วฮะตลาดเอเชียเมื่อเช้าเปิดตลาดมาเนี่ยสามหนึ่งหกศูนย์นะฮะ เป็นที่เรียบร้อยนะฮะขอย้ำเลยนะฮะว่าสามหนึ่งหกศูนย์ทองคำนั้นได้ขึ้นถึงเส้นสีฟ้าเป็นที่เรียบร้อยตามเส้นฟ้าแนวนี้เลยฮะคาดว่าทองคำในรายสัปดาห์นั้นนะครับถ้าเกิดสัปดาห์นี้ปิดเขียวและสามารถทำลายแนวต้านแถวบริเวณสามหนึ่งหกศูนย์ขึ้นไปได้นะฮะทองคำนั้นก็จะขึ้นต่อนะฮะขอย้ำว่าถ้าเกิดผ่านแนวต้านเส้นสีฟ้าแนวนี้ขึ้นไปได้ทองคำก็จะขึ้นต่อนะฮะและทางทีมเรานะฮะได้ตีเส้นสีแดงแบ่งครึ่งของช่อง Channel ในการขึ้นนั้นคาดว่าทองคำนะถ้าเกิดว่าไม่หลุดเส้นสีแดงแนวนี้นะฮะทองคำนั้นก็จะขึ้นต่ออย่างสวยงามพระรามเก้านะฮะเส้นสีแดงแนวนี้ฮะตามวงกลมสีชมพูแนวนี้เลยถ้าเกิดทองคำนั้น ไม่หลุดเส้นสีแดงแนวนี้นะทองคำก็จะขึ้นต่อถ้าเกิดว่าสามารถยืนเหนือสามหนึ่งหกศูนย์เส้นฟ้าขึ้นไปได้ทองคำก็จะขึ้นต่อแบบยาวๆนะฮะแต่ว่าถ้าเกิดทองคำนะหลุดเส้นสีแดงแนวนี้นะฮะทองคำนั้นก็จะมีโอกาสอย่างสูงนะที่จะมาดักซื้อแถวบริเวณเส้นสีเหลืองแนวนี้ฮะซึ่งเป็นแนวรับของแท่งเทียนรายสัปดาห์เนี่ยถึงหก เจ็ด แปดแท่งเทียนนะฮะคาดว่านะฮะทองคำนั้นจะสามารถนะฮะลงมาได้ถึงบริเวณ สองพันเก้าร้อยแปดสิบ เหรียญต่อทรอยออนแนวนี้เลยฮะบริเวณสีขาวแนวนี้ครับเห็นไหมฮะ สองเก้าแปดศูนย์เหรียญต่อทรอยออนสีขาวแนวนี้เลยครับแนวนี้เนี่ยจะเป็นแนวดักซื้อของทางทีมเราเลยนะฮะสองเก้าแปดศูนย์เนี่ยคาดว่าถ้าเกิดมาเนี่ยทางทีมเราก็จะซื้อแบบเต็มแม็กครับ แล้วตอนนี้ครับเริ่มกันคำนะครับรายเดย์ฮะภาพนี้เนี่ยค่อนข้างจะสวยงามเหลือเกินครับทางทีมเรานั้นได้ตี channel เส้นสีเหลืองคู่ขนานนะครับว่าทองคำนั้นได้ ยืนเหนือเส้นสีเขียวและเส้นสีเหลืองไปได้แล้วเมื่อเช้าทองคำเปิดตลาดมานั้นรู้สึกว่าได้มีแรงเทขายจากบริเวณ สองพันหนึ่งร้อยหกสิบ เหรียญต่อทรอยออนฮะสามหนึ่งห้าศูนย์ ถึง สามหนึ่งศูนย์ เนี่ย ทางทีมเราบอกไว้นานแล้วนะฮะว่าเป้าที่ใช่เป้าที่ชอบเป้าที่อยากได้คือ สามหนึ่งห้าศูนย์ ถึง สามหนึ่งหกศูนย์ ถ้าท่านใดเนี่ยติดตามเพจของบริษัทนะฮะก็จะรู้ว่าทางทีมเรา สามหนึ่งห้าศูนย์ สามหนึ่งศูนย์ เนี่ยทางทีมเราบอกไว้นานแล้วนะฮะและเมื่อวานโทษครับและวันนี้นั้นทองคำได้ขึ้นชนเรียบร้อยแล้วฮะและตอนนี้ว่าทองคำเนี่ยได้สร้าง channel เส้นสีเหลืองทั้งสองแนวนี้นะฮะตามวงกลมสีชมพูนะฮะว่าทองคำนั้นได้ลงมาทดสอบเส้นแนวรับสำคัญ ของกราฟทองคำนะฮะเส้นสีเหลืองด้านล่างแนวนี้ฮะและตัดพอดีเป๊ะนะฮะกับเส้นสีเขียวนะจะอยู่แถวเรน สามพันหนึ่งร้อยสิบ เหรียญต่อทรอยออนนะฮะแนวนี้เนี่ย สามพันหนึ่งร้อยสิบ เหรียญต่อทรอยออนเนี่ยเป็นจุดดักซื้อของทางทีมเรานะฮะคาดว่าทองคำนั้นถ้าเกิดไม่หลุด สามหนึ่งหนึ่งศูนย์นะทองคำนั้นก็จะขึ้นต่อแบบยาวๆและทำ all time high ครับแต่ว่าถ้าเกิดนะฮะทองคำหลุด สามหนึ่งศูนย์นะเป้าที่อยากได้นะฮะเป้าสุดท้ายในการซื้อของทางทีมเรานั้นจะอยู่แถวเรน สามพันห้าสิบ เหรียญต่อทรอยออนขอย้ำนะว่า สามศูนย์ห้าศูนย์ เนี่ยสวยงามมากๆฮะซึ่งทางทีมเรานั้นจะไปอีกจุดหนึ่งนะฮะที่เข้าซื้อแบบเต็มแม็กซ์บนเส้นสีขาวแนวนี้ฮะคาดว่าถ้าชนเส้นสีขาวแนวนี้นะครับซึ่งเป็นแนวรับสำคัญของแท่งเทียนหลายๆแท่งเทียนด้วยกันนะฮะในรายเดย์นั้นทองคำเนี่ยน่าจะแรง rebound กลับขึ้นไปได้อย่างสมควรเลยฮะคาดว่านะฮะสามศูนย์ห้าศูนย์ แนวนี้จะเป็นจุดดักซื้อของทางทีมเราที่จะซื้อแบบเยอะๆเลยครับ แล้วตอนนี้ครับ เราก็ทำนะครับรายสี่ชั่วโมงนะฮะคำคำรายสี่ชั่วโมงนั้นตอนนี้ทองคำได้ลงมาแนวรับสุดท้ายในรายสี่ชั่วโมงเป็นที่เรียบร้อยแล้วฮะอยู่แถวเรน สามพันหนึ่งร้อยยี่สิบ เหรียญต่อทรอยออนโดยประมาณนะฮะไม่ว่าทางทีมเรานั้นได้ขีดเส้นแดงแนวนี้ฮะค่อนข้างที่จะเป็นแนวรับหลายๆแท่งเทียนในรายสี่ชั่วโมงนะฮะนี่เลยครับประมาณสิบแท่งเทียนด้วยกันฮะและตอนนี้นั้นทองคำนั้นได้ลงมาในรับอีกครั้งหนึ่งฮะหลังจากที่คุณทรัมป์นะฮะตอนตีสามเวลาไทยนะฮะได้ประกาศขึ้น ภาษีนำเข้าจากต่างประเทศนะฮะทำให้ทองคำนั้นขึ้นไปแตะถึงบริเวณ สามพันหนึ่งร้อยหกสิบ เหรียญต่อทรอยออนซ์และตอนนี้ได้ลงมาทดสอบแนวรับอีกหนึ่งครั้งอยู่แถวบริเวณ สามพันหนึ่งร้อยยี่สิบ เหรียญต่อทรอยออนซ์โดยประมาณนะถ้าเกิดว่าทองคำรายสี่ชั่วโมงนั้น ไม่สามารถหลุดลิ่มตรงนี้ได้นะทองคำนั้นก็จะแรงขึ้นต่อนะฮะแต่ถ้าเกิดหลุดลงมานะเป้าถัดไปนะฮะขอย้ำเลยครับเป้าถัดไปของคุณทองคำนะฮะก็จะสามารถลงได้ถึงแถวบริเวณ สามพันแปดสิบสาม เหรียญต่อทรอยออนซ์บนสีขาวแนวนี้เลยฮะถ้าทองคำนั้นไม่สามารถยืนสีแดงแนวนี้ขึ้นไปได้นะทองคำนั้นก็จะสามารถลงปรับฐานได้ถึงบริเวณ สามพันแปดสิบสาม เหรียญต่อทรอยออนซ์ สามพันแปดสิบสาม เหรียญต่อทรอยออนซ์แนวนี้เนี่ยเป็น ปราการด่านสุดท้ายของคุณทองคำในรายสี่ชั่วโมงนะสามพันแปดสิบนะฮะโดยประมาณครับเรื่องทองคำนั้นไม่สามารถยืนเหนือเส้นสีแดงแนวนี้ได้อยู่แถวบริเวณนะฮะ สามพันหนึ่งร้อย สิบ เหรียญต่อทรอยออนซ์โดยประมาณนะ สามพันหนึ่งร้อยสิบ เหรียญต่อทรอยออนซ์โดยประมาณถ้าเกิดยืนไม่ได้ทองคำก็จะลงมาแถว สามพันแปดสิบ แนวนี้เลยครับ แล้วตอนนี้ครับ เราอยู่กับทองคำในกราฟรายสี่ชั่วโมงนะฮะทางทีมเรานั้นได้วัดฟิโบนัชชีเลยฮะว่าเป้าของคุณทองคำนั้นจะสามารถขึ้นได้ถึงไหนในกราฟรายสี่ชั่วโมงนะขอย้ำเลยนะครับว่าทางทีมเรานั้นได้ตั้ง แนวหนึ่งร้อยเนี่ยเป็นแนวต้านสำคัญของคุณทองคำจากอดีตผ่านมาเนี่ยเมื่อวานวันซืนนะฮะแถวบริเวณ สามพันหนึ่งร้อยสามสิบเก้า เหรียญต่อทรอยออนชนแนวนี้แล้วไม่ผ่านเป็นสิบแท่งเทียนแล้วฮะและเป้าต่ำสุดศูนย์เนี่ยก็อยู่แถวบริเวณ สามพัน เหรียญต่อทรอยออนซึ่งเป็นแนวนี้เนี่ยเป็นแนวสำคัญของคุณทองคำนะคาดว่าเป้าที่ได้นั้นนะฮะตอนนี้กำลังชนฟิโบหนึ่ง หนึ่งร้อยอยู่นะฮะเป้าที่ได้นั้นตอนนี้นะฮะคาดว่า หนึ่งจุดแปด นั้นจะอยู่แถวบริเวณ สามพันสองร้อยยี่สิบ เหรียญต่อทรอยออนนะฮะสามสองสองศูนย์นะคาดว่าถ้าเกิดผ่านแนวต้านแถวบริเวณ สามหนึ่งสามเก้า ขึ้นไปได้นะทองคำนั้นก็จะขึ้นต่อได้ถึงบริเวณ สามพันสองร้อยยี่สิบ เหรียญต่อทรอยออนได้เลยนะฮะขอย้ำเลยนะฮะเมื่อเรามาตีเส้น trend line นะฮะนี่เลยครับทองคำยังไม่หลุดนะฮะขอย้ำว่าทองคำยังไม่หลุดเส้นสีน้ำเงินแนวนี้ฮะสามารถขึ้นต่อได้นะฮะขอย้ำเลยว่าทองคำกำลังสะบัดเมาอยู่นั่นเองฮะกำลัง sideway ออกข้างอยู่นะแต่ถ้าไม่หลุดเส้นสีฟ้าแนวนี้อยู่แถวบริเวณ สามพันหนึ่งร้อยสิบ เหรียญถึง สามพันหนึ่งร้อยสิบห้า เหรียญต่อทรอยออนถ้าเกิดไม่หลุดนะฮะทองคำนั้นก็จะขึ้นต่อไปแถวบริเวณ สามพันสองร้อยยี่สิบ เหรียญต่อทรอยออนแนวนี้เลยครับ คือท่านใดนะฮะอยากที่จะเรียนรู้กราฟเทคนิคอยากที่จะนับคลื่น Elliott Wave เป็นนะฮะผมและทีมงานที่พยากรณ์นะฮะกำลังเปิดสอนนะฮะ การ วิเคราะห์กราฟเทคนิคอย่างถูกต้องนะฮะไม่ว่าจะเป็นการนับคลื่น Elliott Wave หรือการตี trend line หรือการตีฟิโบนัชชีหรือว่าการดูแนวรับแนวต้านแท่งกลับตัวว่าดูยังไง ขาขึ้นดูยังไงนะฮะขาลงเนี่ยกลับตัวแบบไหนเนี่ยทางทีมเราก็จะสอนทุกๆแบบเลยฮะรับรองว่าท่านเนี่ยจะสามารถจับปลาเป็นได้อย่างแน่นอนฮะ ถ้าเกิดท่านใดนั้นนะครับสนใจอยากเรียนครับเทคนิคฮะโทรมาสำรองจองที่นั่งได้เลยครับ ตึกเอ็มพายสาทรกรุงเทพทาวเวอร์สองชั้นสิบเจ็ดนะฮะโทรครับ ศูนย์ สอง สอง แปด เจ็ด หนึ่ง เจ็ด เจ็ด นะฮะและสมุทรภาคใต้นะฮะโทรครับ ศูนย์ ห้า สี่ หนึ่ง เก้า เก้า นะฮะทุกท่านเนี่ยก็จะได้ห้องสัมมนาแบบสวยหรูสวยงามพระรามเก้าแบบนี้เลยนะฮะทางทีมเราเนี่ยสอนแบบจัดเต็มเลยนะฮะรับรองว่าท่านเนี่ยจะรู้ได้เลยว่าทองคำตอนนี้นั้นเป็นขาขึ้นหรือขาลงหรือขา sideway และท่านจะได้รู้ว่าการจับปลาเป็นเนี่ยมันดีแบบไหนครับและท่านใดนั้นชอบคลิปแบบนี้ครับรบกวนครับช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามกับทีมงานเราด้วยนะครับผมโชติบูลย์เทพกรสวัสดีครับ